อุ๊ยทุกคนมีชื่อติดเทรนด์ทวิตเตอร์เมืองไทยอีกแล้วจ้าสำหรับบิวจักรพันธ์ฮะนักแสดงหนุ่มที่โด่งดังมาจาก KinnPorsche The Series นั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหากจำกันได้นั้นนะฮะเขามีปมแฟนเก่าจนต้องลาออกจากอดีตต้นสังกัดนั่นเองล่าสุดครับผมโดนปล่อยแชทหลุดอีกแล้วครับเป็นการเหยียดคู่จิ้นมันเกิดอะไรขึ้นติดตามกับคมบันเทิงฮะต้องบอกว่าในวงการซีรีส์วายครับไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะสำหรับหนุ่มบิวจักรพันธ์พระเอกซีรีส์วายชื่อดังครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอกระแสข่าวดราม่าโดยมีนักเขียนที่เป็นอดีตแฟนสาวนี่แหละครับออกมากล่าวอ้างว่าระหว่างที่คบหากันนั้นถูกเขาทำร้ายร่างกายมาตลอดทั้งยังมีการคบซ้อนจนกลายเป็นที่วิจารณ์กันอย่างหนักและทำให้ดาราหนุ่มนั้นนะฮะถูกปลดจากงานต่างๆรวมถึงประกาศลาออกจากอดีตต้นสังกัดด้วยครับพร้อมทั้งปิดโซเชียลต่างๆไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละครับดาราหนุ่มนั้นได้หอบหลักฐานไปยื่นฟ้องคู่กรณีที่ทำให้เจ้าตัวเสื่อมเสียชื่อเสียงและหลังจากนั้นครับเมื่อผ่านกระบวนการทางกฎหมายเรื่องราวก็จบอย่าง happy ending ทั้งสองฝ่ายครับหนุ่มบิวนั้น comeback กลับมากับคอนเสิร์ตเดี่ยวของตนเองเรียกว่าแฟนๆนั้นยังคงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดนั่นแหละครับทุกคนหนุ่มบิวจักรพันธ์นั้นก็งานเข้าอีกครั้งจนได้ครับเมื่อมีการอ้างว่าแชทดังกล่าวนั้นเป็นแชทของหนุ่มบิวครับที่เป็นการพูดคุยเชิงนินทาแรงคู่จิ้นของตนเองนั่นเองครับทำให้งานนี้แหละครับโลกออนไลน์อย่าง ทวิตเตอร์ นั้นก็ติดแฮชแท็กว่าบิวกลับมาทำไมนั่นเองฮะโดยภาพแชทดังกล่าวนั้นนะครับได้ถูกแชร์ต่อๆกันไปจนกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างและแน่นอนครับว่าก็มีชาวเน็ตหลายคนนั้นได้แสดงความเห็นต่อประเด็นนี้มากมายเลยทีเดียวซึ่งจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะฮะเพราะว่าแต่ละประโยคนั้นแซ่บเด็ดเสียวโดนฟ้องเหลือเกินอ่ะไปส่องกันเองนะจ๊ะส่วนฝั่งของหนุ่มบิวนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าความจริงนั้นจะเป็นอย่างไรแชทที่ออกมานั้นจะเป็นของจริงหรือเปล่าก็ต้องรอเจ้าตัวหรือว่าคนที่ถูกพูดถึงนั้นออกมาตอบเอง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ